สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Animesh หรือ Anime CH นะครับ สงสัยไหมว่าทำไมวันนี้ถึงมาเล่าเกี่ยวกับไททันนะครับ ก็เขียนว่าอนิเมะใช่ไหมก็ต้องเพิ่มอนิเมะสักหน่อยนะฮะ ลงแต่โปเกมอนอย่างเดียวมันคงไม่สนุกใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาลงเกี่ยวกับไททัน เพราะว่าในกระแสไททันตอนนี้ มีคนบอกว่าภาค 2 จะออกมาแล้ว เราก็ต้องทำคลิปเกี่ยวกับไททันนะครับ ในอดีตการเมื่อ100 ปีก่อนนั้น พวกเหล่ามนุษยชาตินะครับ ได้เผชิญหน้ากับไททัน และต้องทิ้งบ้านเกิดกันไป ได้ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าไป แต่ไททันนั้นถึงจะหัวขาดแต่ก็ซ่อมขึ้นมาใหม่ภายใน 1-2 นาทีเท่านั้นทำให้มนุษยชาติที่ต้องเผชิญหน้าเกือบสูญพันธุ์นะครับ จึงสร้างกำแพงมา 3 ชั้น คือวอมาเรีย วอโรเซ่ และวอซีนานะครับ เป็นกำแพงขึ้นมา 3 ชั้น และอยู่อย่างนับร้อยปี ภายใต้ความควบคุมของพวกทหาร และใช้ชีวิตอยู่อย่างสบาย จนมีอยู่วันหนึ่งในปี 845 ไททันมหึมาได้ปีนได้เกาะเขาเรียกว่าอะไรอะจับกำแพงแล้วก็โผล่หน้าขึ้นมาที่กำแพงของวอมาเรีย และพังกำแพงให้ไททันที่หิวโหยมาประมาณ 100 ปี ได้จับผู้คนกินเป็นอาหาร หนึ่งในผู้เสียชีวิตมีแม่ของเอเลน นั่นคือจุดกำเนิด ที่ทำให้เอเลนนั้นต้องมีความฝันอยากจะฆ่าไททันนั่นเอง และพอนั้นเมืองวอมาเรียเนี่ย ซึ่งมีไททันเกราะวิ่งมาชนด้านหลังทำให้เมืองวอมาเรียไปที่หมู่บ้านของวอมาเรียอีกทิศหนึ่ง คือวอมาเรียเนี่ยมี 1 ทิศ 2 ทิศ 3 ทิศ แล้วก็มี 4 ทิศนะครับ ย้ายไปทิศไหนไม่รู้แหละ แล้วก็ประชากรเริ่มเยอะขึ้นทำให้พวกมนุษยชาติได้ละทิ้งวอมาเรีย และได้ถอยไปอาศัยที่วอโรเซ่นั่นเอง แต่วอโรเซ่นั้นมีอาหารไม่พอสำหรับผู้คน ในปีนั้นเองทำให้ผู้คนนั้น ต้องได้คิดแผนการว่าจะไปยึดวอมาเรียกลับคืนมา แต่พอที่จะยึดวอมาเรียกลับคืนมานั้น ไปมาประมาณ 100,000 กว่าคน แต่รอดมาไม่ถึง100 คน ทำให้พวกเอเลนนั้นที่ฝึกเป็นทหารนั้นต้องพบ ไททัน เมื่อปี 850 ไททันมหึมาได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งได้พังกำแพงวอลโรเซ่ แต่ในปีนั้นเองเอเลนได้กอบกู้วอลโรเซ่กลับคืนมา แล้วก็เราจะมาพูดถึงตอนจบกันนะ ที่วอซีนา เอเลนสู้กับไททันเพศหญิง และชนะได้ แต่ก็ต้องรู้ว่าในรูที่ไททันเพศหญิงเจาะที่จะปีนกำแพงขึ้นไปนั้น มีรอยหน้าไททันและมีบาทหลวงคนหนึ่งบอกว่า อย่าให้แสงโดนหน้าไททันไม่งั้นไททันจะฟื้นคืนชีพ ผู้บังคับฮันจิ ได้ใช้ผ้านั้นปิดหน้าของไททันเพื่อไม่ให้ประชาชนเห็นและหวาดกลัว แล้วก็ย่อมาคร่าวๆแค่นี้นะครับ อย่าให้เล่าการ์ตูนเรื่องอะไรหรืออย่าให้เล่าเรื่องไททัน หรือเกี่ยวกับอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเราไม่ว่ากันครับขอบคุณครับ